Hi guys สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้มากินมาม่าเกาหลีนะคะทุกคนจ๋าไม่ได้กินนานแล้วค่ะทุกคนขอจัดหน่อยค่ะทุกคนจ๋ามาม่าเผ็ดค่ะทุกคนจ๋ามาม่าแห้งเนาะอันนี้ใส่ roast beef นะคะทุกคนจ๋าเนื้อสไลด์ค่ะทุกคนจ๋าสุกแล้วแหละเนื้อแต่สีเหมือนเนื้อสเต็กเลยค่ะทุกคนจ๋าสีแบบ pink หน่อยค่ะทุกคนจ๋าแบบสีชมพูหน่อยนึงเนาะแต่ว่าไม่ค่อยสุกนะคะทุกคนจ๋ามาจ้าทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ได้กินนานแล้วเนี่ย อยากกินมาม่าดูแดงใช่ ขออนุญาตใช้ส้อมนะคะทุกคนจ๋าใช้ตะเกียบไม่ค่อยถนัด อร่อยเหมือนเดิม อืม อืม